ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะกลายเป็นประเด็นร้อนในแวดวงศิลปินที่เวลาไปโชว์หรือว่าไปเล่นคอนเสิร์ตต่างๆนะคะมักจะเจอแฟนคลับบางคนที่เข้ามาประชิดเนื้อถึงตัวถึงเนื้อถึงตัวนะคะแล้วก็ใช้ความรุนแรงดึงบ้างอะไรบ้างล่าสุดค่ะกรณีนี้เกิดขึ้นกับหมอลำเงินล้านอย่างหนุ่มน้อยก็คือต้าวหยองยุคนเดชปัดฉิมค่ะเป็นนักร้องแล้วก็แดนเซอร์ตัวท็อปจากคณะวงหมอเอ่อวงหมอลำก็จะเป็นระเบียบวาทะศิลป์นะคะหลังจากที่มีคลิปเหตุการณ์หนึ่งค่ะเจ้าตัวก็กำลังร้องเพลงถ่ายรูปกับแฟนๆนั่นแหละค่ะในคอนเสิร์ตนะคะก็คือจะมีการไปถ่ายที่ขอบเวทีแต่มีแฟนคลับบางคนค่ะกลับมีการดึงกระชากแขนนะคะมีจังหวะหนึ่งที่เจ้าตัวเนี่ยร้องร้องอยู่แล้ว เอฟ ซี คนดังกล่าวผู้หญิงคนนั้นก็คว้าแขนต้าวหยองดึงอย่างแรงเลยค่ะทำเอาเจ้าตัวก็คือรีบสะบัดยื้อคืนเลยนะคะก่อนที่จะลุกขึ้นยืนแบบว่ามองบนเวทีมองคนนั้นด้วยสีหน้าค่อนข้างจะโมโหแล้วก็ไม่รับทิปที่ผู้หญิงคนดังกล่าวให้ค่ะต้าวหยองเองมีการคอมเมนต์นะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยผมรู้สึกไม่โอเคกับคนคนนี้เลยครับที่พี่ศิลปินโดนดึงไปหลายคนผมก็เลยโมโหแทนก็เลยเป็นไปตามในคลิปเลยซึ่งในคลิปค่ะก็จะเห็นนะคะได้ได้ว่าแบบเป็นวินาทีที่ผู้หญิงอะดึงแบบดึงลงมาอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีแฟนๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะคะหลายคนได้เห็นใจกับสิ่งที่ต้าวหยองแล้วก็ทีมงานเจอค่ะรวมถึงต้าวหยองเองก็ออกมาอธิบายความรู้สึกให้กับคนที่ไม่เข้าใจในเหตุการณ์ดังกล่าวในภาพรวมด้วยนะคะเธอเนี่ยคือกระชากลงมาอย่างที่เห็นคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าเวลาเราจะไปหาศิลปินหรือเราชื่นชอบคนไหนเนี่ยอย่าไปกระชากอย่าไปดึงแขนเขาลงมานะเผลอๆเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุตกลงมาก็ได้คุณผู้ชมคะเจ็บตัวอีกพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยไม่ควรทำเด็ดขาดเลยค่ะ